ผัดสปาเกตตี้ไข่ ไข่สามใบ ทอดไข่ก่อน กระทะไม่ค่อยไม่ค่อยดี ต้องทอดไฟอ่อนๆ กระทะมันติด กระทะที่มันติดน่ะ ต้องทอดไฟอ่อนๆ ให้มันค่อยๆสุก ไข่สุกก็ตักพักไว้ก่อน เอาเส้นที่ลวกไว้ลงไป ตามด้วยน้ำปรุง ไม่ต้องผัดนานนะ เดี๋ยวเส้นเละ เอาไข่ลงไปคลุก เรียบร้อยแล้ว ทำง่ายๆ สไตล์คนอยู่ต่างประเทศ น้ำปรุงอ่ะ ถ้าเราอยากให้มันเผ็ดเราก็เติมพริกลงไปด้วยแค่นั้นเอง เนี่ยป้าก็เติมพริกนะ อร่อยอร่อย ผัดไว้ให้ลูกชาย อร่อยมาก